สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง เมนูเด็ด เด็ดอีหลี เด็ดแท้ๆ กบ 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 กบเจ้าของนี่แหละครับนี่ กบน้อยบ่แม่นกบใหญ่เด้พี่น้องเด้ พอดีกินเนาะ
เสียงแง่มามื้อเช้านี่บ่สิ
9 ตัว 10 ตัวโลพอดีกิน พอดีกินคักเลย บ่ต้องไปซีเรียสมัน กบเลี้ยงนี่แหละ ไปหาเองมันบ่ได้กินเด้พี่น้องเด้ ยากที่จะได้กินน้อยปอเนาะ ไปหาซุมื้อนี้แฮงยากเนาะ เขาเจ้ากินลูกน้อยมันหมดแล้ว เอาอีกจักตัวแล้วหัวหน้า เออ สเปรย์ไว้เฮา อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาแล้วบ่ได้แล้ว ฮอดค่ำมาแล้ว เพิ่นสรรหาแนวกินได้บัดนี้ หัวหน้าปัวว่า คักขนาดกบ ขายโลละ 100 พี่น้อง รับประกันบ่มีเหม็นมีคาว เพราะว่าบ่ได้เกลี่ย <laughs> เกลี่ยหลายบ่ได้ มันลุบ แบบนี้แหละมันคัก กำลังเป็นบ่าวพี่น้องเอ้ย คันแม่นคนก็ได้เป็นบ่าวเวียงเนาะ ดูดดุ้งๆ พี่น้องเอ้ย คุบเมื่อกี้นี้เก็บปล่อยไปแล้ว ปล่อยมันก็บ่ไปก็เลยดอก เพราะว่าหมู่มันอยู่นี่ มันก็ไปเวียข้างอยู่หั่นแหละ อ๋อ ใส่การ เพราะว่าเพิ่นน่ะต้มส้มเนาะ ใส่ใบมะขามอยู่อ๋อ มะขามอ่อนเนาะ ต้มซั่วเนาะ อันนี้บ่แม่นซื่อ
ต้มซั่ว
<laughs> ได้หมดหั่นแหละ อ่ะ จะมาเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ ต้มเป็นโตเป็นโตเลยเด้เนาะ สูตรนี้เนาะ บ่ได้มีการฟักการตัดเลยเด้ ท่านเว้า
ยุง ยุง
ยุงก็มาแล้ว ลมหนาวก็ลมหนาวพี่น้องเอ้ย กองมะฮุ่งก็ตัดทิ้มมาแล้ว ตายมาแล้ว
มื้อเรือพันลอยกระทวงนี่
อีก 3-4 มื้อพุ้นแหล้วครับ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศนี่ครับ ลมมาแล้วนี่ ตอน 6 โมง 5 โมงกว่าเนาะ ยังบ่ฮอด 6 โมงซ้ำเด้นี่พี่น้องเด้นี่ มืดแล้วนี่
เพราะว่ามันนั้น
ดีแต่มีอันต้นกล้วยนี่บังลมได้พี่น้อง บ่ซั้นโอ้ยหนาวขนาด บรรยากาศโดยรอบนี่ครับนี่
ไล่เหยียบคอนี่
<laughs> เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย เครื่องปรุงมีแต่ได้หัวหน้านี่
ข่ามันลงไปหั่นแหละ
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กบห้าตัวพี่น้อง ได้การครึ่งโลพู้นแหล้วเนาะ ค่อนโลพู้นเด้ ห้าตัวก็ได้ เอา ใส่ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย คักขนาดแล้วพี่น้อง เอากินลองเบิ่ง เขาเจ้าว่ามันคาว กบเลี้ยงคาว ว่า
คาวเดียวเนาะ
คาวเดียวมันนะคาวอีหลี พาเบิ่งเอาพี่น้อง แต่ว่าเอามาขังไว้แต่เมื่อคืนนี้ บ่ได้เกลือหัวอาหารเลย บ่ได้ให้อาหารมันเลย บ่าวญ้อก็ว่ามันต้องแซ่บแน่นอนล่ะไป บ่มีดอกคาว เพราะว่ากบมันคล้ายๆกับธรรมชาติเลยเด้ มันอยู่นำต้นไม้ มีหญ้า มีไปสั่งครบหมดเลยพี่น้อง มันบ่ได้อยู่นำอ่างซีเมนต์เด้ อิงธรรมชาติเนาะ เขาเลี้ยงแบบคล้ายๆแบบอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเลยเด้ ทางด้านนี้เพิ่นก็เสียบมะเผ็ดเนาะ อ๋อ มะเผ็ดสดบ่มี เอามะเผ็ดแห้งนี่แหละเนาะ
เออ ก็ใส่เอาบะหมี่
จักหน่อยได้อยู่ หลายๆก็บ่ได้
จะเบื่อนะฮะ มันว่าเบื่อข้าม มันบ่มีคนเอาไว้
เอา
ต้มไก่ เอาสักหนึ่งก่อนเนี่ย
ต้มกบใส่กันซาพี่น้อง พญามันมื้อนี้ ยิ้มตั้งคืนแล้วมื้อนี้เนาะ
ต้มกบตาหวาน
ต้มกบตาหวาน <laughs> โอ้ มีอันคอนเทนต์แล้ว เดี๋ยวจังลงอันต้มกบตาหวาน <laughs> สูตรนี้ เอาใส่เข้าไปหัวหน้า อย่าสิใส่หลายๆ เด้ มันบ่ไหวเด้ มื้ออื่นไปไล่มองบ่ได้เด้ครับ
<laughs>
<laughs> กรีดยางบ่ได้เด้ เอาพอสมมาพาควรนั่นแหละ ปุ้น ทางพุ้นก็ฮ้องกันแซวๆ อยู่กบกันเลยพี่น้อง ต้มกบตาหวาน
ก็นัวมีแด้ ก็มีคาบมันจะบ่า ก็บ่แม่นหัวมัน
เอา พอสมมาพาควร กินแล้วพอดีตาหวาน ต้มกบสูตรเด็ดตาหวานแน่นอนพี่น้อง <laughs> กินครับ
เอาไปกูก็ได้
<laughs> เอ้า ถ้าเบิ่งตอนมันฟดมันอันนั้นพุ้นแหละครับบัดนี้ ตอนนั้นน่ะปรุงพุ้นแหละ ตอนมันสุกพุ้นแหละครับบัดนี้ เออ รายการเราคนหน้านี่ สูตรตาหวานเด้นี่พี่น้อง กบสูตรตาหวาน พอดีได้พอกันกินอยู่แล้วเนาะ สามคนนึง สามสี่คนนึง มาแล้ว มาแล้ว ดี มาแล้ว บ่แม่นซ้ำ <laughs> นึกว่าแสวง ท่าแสวงอยู่เด้อ มาเด้อ โอ้ย สั่งแสวงก็ได้ อันนี้เฮ็ดไฟเบาๆ บกๆๆๆ พอได้อันนี่นะครับ มันให้มันเปื่อยค่าๆ กินแซ่บๆ เนาะ รับประกันพี่น้อง บ่มีกุยมีคาวก็แล้วกันแหละ ฮะ นะจ๊ะ เออ มันเฮาบ่เฮ็ดปานหั้นดอก เฮาฟ้าว เออ อะ ไว้นี่ละ บัดตักไปจั่งว่ากันอีกพี่น้องบัดนี้ เอา เจียวกระเทียมเสิร์ฟพร้อมบัดนี้พี่น้อง หอมป๊าดโธ่ พิลึกพิลึกแล้ว สูตรสุดท้ายแล้วนี่เนาะ ตามนี้ต้องเป็นมะเขือดิบเนาะ จ้ำไป กบเขาเจ้าก็ต้องเผาก่อนนี่
เผา
มันเผาบ่ทันแล้วมื้อนี้ <laughs> มันยากแล้ว
ได้มื้อก่อน
เออ มื้อนี้ โอ้ กบเป็นฟาร์มเนาะ กินเข้าไปพี่น้อง 500-600 ตัวพุ้น เอาสูตรเด็ด เบิ่ง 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 เอาบ่เผ็ดเด้อบัดนี้
เออ
มันบ่เป็นตาแซ่บตาค่อยต่อ โอ้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง จวด <laughs> บ่จวดเนาะ บ่แม่นทอดปลาเนาะ เอ๊ะ มันเพิ่มเป็นจักไอ้จักจามเข้าแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาครัวก็ยังฮกได้จะน้อยพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ตอนนั้นก็ปรับปรุงใหม่แล้วครับนี่ เอา เปิด เอาบัดนี้ เอา สูตรเด็ดพี่น้อง โอ้ย ยามันเลยบัดนี้ ครับ สัวสมอแผ่วนี่หัวหน้า
สมอนี่บ่
สมอ โอ้สมอ
เออ
สูตรตาบ้านนี่ บ่ได้เสือกเอาบ่แผ่วซื้อสั่งเนาะ โอ้ตายตายตายไก่พันบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วป๊าด เอาตักเบื้องต้นมาจะน้อยได้ไหม ป๊าด ตายตาย เอ้ยขนาดเอาตักระบาดนี่ตักสมอสมอกันเลยเสื้อถ้วยไปกินแล้วบัดนี้
ได้สั่น ครับ
ตายพูดแล้ว โอ้ย เรียบร้อยแล้วเนาะหัวหน้าเนาะ
เออ
มาโถ
หวานก็หวานผ่านแต่ตากู
<laughs> สูตรตาบ้านสดน้ำขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เข้าท่า
ฮอดยอดพุ่นแล้ว
<laughs> เฮ้
ฮอดเบอร์
ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยสุดยอด
ฮอดเบอร์อ่อน
เออ เอาซ้ำนี่แล้วเนาะ บ่ได้มาอีกคนนึงละ ซ้ำนี่ละพี่น้อง
สิแม่มึงน่ะบ่อาหารจังเอาเสือเสียอีกก็ได้
ฮะ สิมก่อนเนาะเอาสั่นจะฟ้าปิดคลิปสั่น
สิมันก็ไล่คนจะบัวเห สิได้เอาเสือเสียอีกจาง
ยามหน่อยนึงเนาะเจ้าขึ้นดอกคือกันเนาะ
เอาเสือเอาเกี่ยว
เอาเกียร์ก็ได้เอาจะน้อยคนนะ
จะทำบ่สุกินเค็มเด้หม้อปานเรา
เออหมอมันบ่กินเค็ม ให้กินซีอิ๊วขาวเอา
กินข้าวเลย
<laughs> ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วอันนั้นไล่
เฮ็ดไรอยู่ทางเค็มปานน้ำปลา
<laughs> เอา ทีมนุบัดนี้หัวหน้าบัดนี้เอาสุดท้ายแล้วบัดนี้พี่น้องสุดท้ายท้ายสุดนะครับบัดนี้ สุดยอด
ฮอดเบอร์ผู้แล
ฮอดปลายเท้าเนาะ
ฮอดเบอร์อ่อน
อ่ะ สั้นนี่แหละพี่น้องสุดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อนะไปกินนะครับบัดนี้บ่ไหวแล้วหิวข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย ตู้ลมหนาวอีกเอาแค่นี้แหละครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ
ก็เสื้อนี่คือปิ้นเนาะ